สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับคนอีสานอยู่สิงค์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวค่ะทุกท่านค่ะ จากงานวันชาติของ Singapore 9 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ วันนี้จะชวนทุกท่านไปรอชมพลุกันค่ะ ไปกันเลยนะคะ สะพานที่เราเดินอยู่นี้ชื่อว่าแอนเดอร์สันค่ะ และนี่ก็คือโรงแรมฟูเลอร์ตัน Singapore นะคะ เรือที่ทุกท่านเห็นนี่คือเรือตำรวจลาดตระเวนความปลอดภัยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่เมอร์ไลออนค่ะทุกท่านค่ะ เพื่อที่จะไปจองที่นั่งดูกิจกรรมภาคกลางคืนนะคะ ช่วงนี้คนกำลังเยอะค่ะ ไม่มีที่นั่งเลยค่ะ เขากั้นไว้นะคะ ไม่ให้เข้าไปยุ่มย่ามในส่วนของสวนของโรงแรม และก็ในส่วนที่ใกล้ๆของเมอร์ไลออนนั้นก็เข้าไม่ได้เลย เพราะว่าคนเยอะ ดิฉันก็เลยต้อง move มาตรงที่ข้างมารีนาเบย์แซนค่ะ ค่ะ และตอนนี้ก็มีการเริ่มบินโชว์นะคะวันนี้เป็นวันหยุดราชการผู้คนก็จะออกมาพาลูกพาหลานมาชมกิจกรรมนะคะ ถือโอกาสมาปิกนิกมาสังสรรค์เฮฮากันค่ะ บ้างก็ปูเสื่อปูสาดนะคะ หาอะไรมากินกันนะ เยอะมากเลยค่ะทุกท่านค่ะ ละลานตาไปหมดเลย และก็จะสวยงามไปด้วยแสงสีของตึกอาคารต่างๆเริ่มจะเปิดไฟนะคะ เพราะว่าจะเริ่มมืด พลุชุดแรกก็เริ่มมาค่ะ น้อยๆนะคะ เล็กๆ ไม่มาก ยังมีพอให้เห็นประปรายค่ะ และคนที่ตื่นเต้นสุดๆนี่ก็เป็นเด็กๆค่ะทุกท่านค่ะ สนุกสนานเฮฮา สดชื่นรื่นเริงค่ะนานๆจะได้มีกิจกรรมกลางแจ้งแบบนี้ และก็ที่สำคัญในส่วนนี้ก็ฟรีด้วยค่ะ ค่ะมาแล้วค่ะทุกท่านพลุชุดใหญ่ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะให้ทุกท่านได้ ชมพลุสวยๆนะคะ
Now this a big one. Aiya, this one sprinklers lah. Yeah. $1,000.
Actually, they pop. No, flares.
ค่ะก็จบไปแล้วค่ะพลุสวยๆชุดใหญ่ๆของงานวันชาติปีนี้ค่ะ ค่ะหลังจากนี้เราก็กลับบ้านกันนะคะอยากให้ทุกท่านได้ดูค่ะผู้คนมากมายเลยทีเดียวค่ะ กำลังจะเดินทางกลับนะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกับงานบ้านเราค่ะอาจจะเป็นงาน กาชาดงานทุ่งศรีเมืองผู้คนก็จะ ละลานตาแบบนี้นะคะ มีความสนุกสนาน มีความสุขแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกท่านค่ะพบกันคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจเสมอมาค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ